มีกลีบเลี้ยงด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำกลีบเลี้ยงให้เสมือนจริง เราก็จะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ เราก็จะพยายาม สีที่สวยที่สุดก็คงจะเป็นแดงกับชมพูนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ สีแดงสดเลยช่อเพื่อให้เจ้าสาวถือนะคะ เป็นดอกไม้เจ้าสาว เมื่อเราแกะกลีบเลี้ยงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นกลีบๆนะคะ มี5แฉกขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องใส่กลีบเลี้ยงให้เหมือนของจริงมากที่สุด เราก็ทำแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ทำได้4สีค่ะ พอใส่กลีบเลี้ยงเขาก็จะมีกลีบเลี้ยงสีเขียวๆเล็กๆแบบนี้ก็จะทำให้ดอกเรามีสีสันสวยงามขึ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสี จะเอาสีที่มีทั้ง4สีให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพราะว่าสีของเขาจะเป็นสีดอกไม้ที่หวานนะคะ ทำขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องใส่กลีบเลี้ยงให้เหมือนของจริงมากที่สุด เราก็ทำแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ทำได้4สีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าออกมาพบเพื่อนๆเลยนะคะเพราะตั้งแต่เช้ามาก็ทำงานมาตลอดนี้นะคะ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆดูประมาณ4สีนะคะ เพื่อนๆรอชมนะคะ เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วก็นะคะ เราก็จะเรียกกันแบบนี้ เราก็จะตกแต่งเป็นช่อห่อด้วยดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นช่อให้เจ้าสาว พอใส่กลีบเลี้ยงเขาก็จะมีกลีบเลี้ยงสีเขียวๆเล็กๆแบบนี้ก็จะทำให้ดอกเรามีสีสันสวยงามขึ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสีเพื่อ อะไรเพื่อนๆอยากทราบไหมคะ ดอกไม้ตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้ตกแต่งแจกันนะคะ ทำเป็นดอกคนนะคะที่แวะมารับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคนนะคะที่แวะมารับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายใช้กาวทาที่โคนดอกก่อนนะคะ ทาที่โคนดอกประมาณนี้นะคะ กลีบเลี้ยงที่เราระบายสีเสร็จก็ลักษณะเขาก็จะเคียงเสมือนของจริงมากที่สุดเลยนะคะก็ทำให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ระบายกลีบเลี้ยงก่อนนะคะ ระบายช่อเดียวก็ได้ ทำเป็นดอกข้อมือเจ้าสาวก็ได้นะคะ หรือว่าเราเอาไปตกแต่งเป็นช่อเพื่อเป็นดอกไม้เป็นฟ้านะคะ ส่วนนี้ก็คือสีขาวค่ะ สวยไหมคะนี่สีขาวนะคะ หมดนะคะ ตอนนี้เราก็แค่ทำตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะคะ เพื่อว่าเพื่อนๆจะได้ดูสีสันที่เรามีอยู่ตอนนี้นามกันนะคะขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราใส่กลีบเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะถือเป็นช่อใหญ่ๆนะคะ สีสันก็ แล้วแต่ความชอบเลย ใครชอบสีไหนชอบสีอะไรก็สามารถทำได้ช่อเดียวก็ได้ทำเป็นดอกข้อมือเจ้าสาวก็ได้นะคะหรือว่าเราเอาไปตกแต่งเป็นช่อเพื่อเป็นดอกไม้เป็นมีกลีบเลี้ยงด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราทำกลีบเลี้ยงให้เสมือนจริงเราก็จะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ เราก็จะพยายามค่ะ กลีบเลี้ยงของดอกกุหลาบลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณทั้งวันก็ยังไม่มีของให้เพื่อนๆได้ชมตอนเย็นวันนี้ก็งานก็พร้อมนะคะที่จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมความช่อเดียวก็ได้ทำเป็นดอกข้อมือเจ้าสาวก็ได้นะคะหรือว่าเราเอาไปตกแต่งเป็นช่อเพื่อเป็นดอกไม้เป็นค่ะ กลีบเลี้ยงของดอกกุหลาบลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะประเพื่อ อะไรเพื่อนๆอยากทราบไหมคะ ดอกไม้ตัวนี้นะคะเราสามารถใช้ตกแต่งแจกันนะคะ ทำเป็นดอกเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะเราก็ใช้ดอกซุกลงไปนะคะ เพื่อ อะไรเพื่อนๆอยากทราบไหมคะ ดอกไม้ตัวนี้นะคะเราสามารถใช้ตกแต่งแจกันนะคะ ทำเป็นดอกทั้งวันก็ยังไม่มีของให้เพื่อนๆได้ชมตอนเย็นวันนี้ก็งานก็พร้อมนะคะที่จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมความชอบเพื่อให้เจ้าสาวถือนะคะ เป็นดอกไม้เจ้าสาวข้อมือนะคะผูกข้อมือเจ้าสาวแล้วก็ทำเป็น จัดแจงเราก็จะใช้สีแดงนะคะ สีแดงแต้มสำลีแล้วก็เอามา ซับที่ปลายกลีบเลี้ยงนะคะเพื่อให้ดอกเราใกล้ข้อมือนะคะผูกข้อมือเจ้าสาวแล้วก็ทำเป็น จัดแจงคนนะคะที่แวะมารับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สีที่สวยที่สุดก็คงจะเป็นแดงกับชมพูนะคะก็แล้วแต่ความชอบนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะสีแดงสดเลยงามกันนะคะขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราใส่กลีบเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะจะใช้กาวทาที่โคนดอกก่อนนะคะ ทาที่โคนดอกประมาณนี้นะคะ กลีบเลี้ยงที่เราระบายสีเสร็จก็ลักษณะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆดูประมาณ4สีนะคะ เพื่อนๆรอชมนะคะ เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าออกมาพบเพื่อนๆเลยนะคะเพราะตั้งแต่เช้ามาก็ทำงานมาตลอดสวยงามกัน วันนี้สมทรงทำดอกกุหลาบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำกลีบเลี้ยงนะคะ ดอกกุหลาบของเราก็ต้องข้อมือนะคะ ผูกข้อมือเจ้าสาว แล้วก็ทำเป็น จัดแจง เมื่อเราแกะกลีบเลี้ยงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นกลีบๆนะคะ มี5แฉกข้อมือนะคะ ผูกข้อมือเจ้าสาว แล้วก็ทำเป็น จัดแจงจะใช้กาวทาที่โคนดอกก่อนนะคะ ทาที่โคนดอกประมาณนี้นะคะ กลีบเลี้ยงที่เราระบายสีเสร็จก็ลักษณะเขาก็จะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าออกมาพบเพื่อนๆเลยนะคะเพราะตั้งแต่เช้ามาก็ทำงานมาตลอดค่ะ พอใส่กลีบเลี้ยงเขาก็จะมีกลีบเลี้ยงสีเขียวๆเล็กๆแบบนี้ก็จะทำให้ดอกเรามีสีสันสวยงามขึ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสีขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องใส่กลีบเลี้ยงให้เหมือนของจริงมากที่สุด เราก็ทำแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ทำได้4สีค่ะ เมื่อเราแกะกลีบเลี้ยงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นกลีบๆนะคะ มี5แฉกข้อมือนะคะ ผูกข้อมือเจ้าสาว แล้วก็ทำเป็น จัดแจงช่อเดียวก็ได้ ทำเป็นดอกข้อมือเจ้าสาวก็ได้นะคะ หรือว่าเราเอาไปตกแต่งเป็นช่อเพื่อเป็นดอกไม้ เป็นหมู่วาดสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่คือดอกไม้ที่สมทรงทำให้เพื่อนๆชมกันวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกค่ะ กลีบเลี้ยงของดอกกุหลาบลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณคนนะคะที่แวะมารับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยงามกัน วันนี้สมทรงทำดอกกุหลาบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำกลีบเลี้ยงนะคะ ดอกกุหลาบของเราก็ต้องเอาถือเป็นช่อใหญ่ ๆนะคะ สีสันก็ แล้วแต่ความชอบเลย ใครชอบสีไหนชอบสีอะไรก็สามารถทำได้ ว่างๆก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูเป็นช่ออีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็ได้จำนวน4สีสวยๆทุกสีนะคะเพื่อนๆ เราก็มาชมกันมีกลีบเลี้ยงด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำกลีบเลี้ยงให้เสมือนจริง เราก็จะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ เราก็จะพยายามเป็นหมู่ว่าสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่คือดอกไม้ที่สมทรงทำให้เพื่อนๆชมกันวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่แวะมารับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เราก็จะใช้สีแดงนะคะสีแดงแต้มสำลีแล้วก็เอามา ซับที่ปลายกลีบเลี้ยงนะคะเพื่อให้ดอกเราใกล้ กุหลาบตอนนี้เราก็ทำไว้หลากหลายสีเลยนะคะแต่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องใส่กลีบเลี้ยงให้เหมือนของจริงมากที่สุด เราก็ทำแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ทำได้4สีค่ะข้อมือนะคะผูกข้อมือเจ้าสาวแล้วก็ทำเป็น จัดแจก กุหลาบตอนนี้เราก็ทำไว้หลากหลายสีเลยนะคะแต่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องใส่กลีบเลี้ยงให้เหมือนของจริงมากที่สุด เราก็ทำแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ทำได้4สีค่ะมีกลีบเลี้ยงด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราทำกลีบเลี้ยงให้เสมือนจริงเราก็จะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ เราก็จะพยายามว่างๆก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูเป็นช่ออีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็ได้จำนวน4สีสวยๆทุกสีนะคะเพื่อนๆเราก็มาชมกันหมดนะคะ